ในบรรดาชาติที่ใช้โดรนในการทำสงครามนะครับ ก็มีไม่กี่ชาติหรอกแต่ชาติที่เริ่มแรกก่อนเพื่อนเลยเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกา ลักษณะของโดรนที่ใช้ในการทำสงครามนี่เรียกว่า UCAV หรือ UCAV ซึ่งมันย่อมาจาก Unmanned Combat Air Vehicle นะครับ ตัวเนี้ยมันมีอยู่ตัวแรกๆเลยก็คือว่า เอ็ม คิว วัน ซึ่งเข้าประจำการในปี สองพันหนึ่ง นะครับ เอ็ม คิว วัน หรือ Predator เนี่ยต่อมาได้รับการพัฒนาและต่อยอดมาจนกระทั่งกลายเป็น เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ซึ่งเข้าประจำการในปี สองพันเจ็ด แล้วก็ใช้มาตั้งแต่ปีนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของกองกำลังโดรนของสหรัฐเลย ซึ่งมีโดรน เอ็ม คิว ไนน์ ทั้งหมดเนี่ยสาม ร้อยเครื่องครับ สมรรถนะของมันนี่ก็คือการบินที่เพดานบินสูงสุดใน ห้าหมื่น ฟิต บินได้ไกล หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ความเร็วสูงสุดคือ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถจะบรรทุกน้ำหนักได้ หนึ่งจุดเจ็ด ตันครับ น้ำหนักที่บรรทุกเนี่ยก็คือพวกอาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปล่อยหรือว่าระเบิดเนี่ย ซึ่งติดไว้ที่ hard point ทั้งหมด หก จุดที่ใต้ปีกและใต้ ลำตัวนะครับ อาวุธที่ใช้ได้ก็คือ แอล จี บี สิบสอง ที่เขาเรียกว่า Paveway ห้าร้อย ปอนด์ แบบที่เราใช้กับเขมรนั่น อันนั้นก็บรรทุกได้ประมาณ สอง ลูก ส่วน Hellfire เนี่ยก็บรรทุกได้ หลายลูกเหมือนกัน ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนัก ซึ่งหมายความว่า ตามสเปคของมันเนี่ย ถ้าอาวุธอะไรที่ เขาได้คำนวณแล้วว่ามันใช้งานได้กับ เอ็ม คิว ไนน์ เนี่ย แล้วติดไปไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ด ตันเนี่ย มันแบกขึ้นไปใช้งานได้หมดครับ สำหรับการใช้งานที่อเมริกาเนี่ยใช้ได้เยอะที่สุดนั่นก็คือในสมัยของประธานาธิบดีบารักโอบามา ซึ่งจะใช้วิธีการ เข้าไปบิน พิสูจน์ฝ่ายซะก่อน บินสอดแนมซะก่อน แล้วก็เมื่อพิสูจน์ได้แล้วเนี่ยกองกำลังภาคพื้นดินพิสูจน์ได้แล้วเนี่ยก็จะชี้เป้าให้ตัว เอ็ม คิว ไนน์ เนี่ยก็จะยิง Hellfire เนี่ยเข้าไปที่จุดนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ทราบแล้วว่าเป้าถูกทำลายแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่บินไปไหนนะครับ เพราะว่ามันยังสามารถบินอยู่ในเขตที่ปฏิบัติการเนี่ยได้ถึง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ชั่วโมง ซึ่งถือว่านานมาก ซึ่งถ้าหากว่าเป้าเนี่ยถูกทำลายไปในตอนเช้าเนี่ย โดยประเพณีของมุสลิมก็คือว่าต้องรีบทำพิธีฝังครับภายในวันนั้น และเมื่อโดรนเนี่ยหรือ UCAV เนี่ยได้บินรออยู่แล้วมันก็รู้ความเคลื่อนไหว มันก็จะรู้ว่า จะเอาไปฝังกันที่ไหนเวลาไหน และเมื่อถึงเวลา มันก็จะมีพวกญาติมิตรพี่น้องมี หัวหน้าลูกน้องของเป้าหมายนะมาร่วมชุมนุมกันเพื่อจะไว้อาลัยตัวหัวหน้านั้นและนั่นแหละคือเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าตัว เอ็ม คิว ไนน์ เนี่ยก็จะยิง Hellfire เข้าไปตรงนั้นอีก ก็คือถอนรากถอนโคนกันเลยนะครับ วิธีการของโอบามาและจอร์จบุชเนี่ยซึ่งมันใช้กันมากในยุคของโอบามาเป็นที่วิพากษ์กันมากใน หมู่แวดวงของผู้ที่สันทัดกรณีเกี่ยวกับเรื่อง สิทธิมนุษยชนนะครับ เนื่องจากว่าจะโหดร้ายเกินไปเปล่า แต่ว่าก็อเมริกาก็คืออเมริกาเขาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ แล้วก็ ในช่วงที่โอบามาทำงานอยู่ประมาณแปดปีเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ซึ่งอเมริกาเนี่ยกำลังจะถอนกำลังออกจากตะวันออกกลาง โดยเฉพาะออกจากแอฟกานิสถานนะครับ โดรน เอ็ม คิว ไนน์ เนี่ยถือว่าเป็นกระดูกสันหลังเลยเพราะว่ามันใช้มานาน และแม้ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโดรนอย่าง เอ็ม คิว ยี่สิบ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่า แล้วมีโดรนประเภทอื่นๆอีกที่เป็น UCAV เนี่ย มันก็ยังถูกใช้ในภาวะภารกิจ ไอ เอส อาร์ คือ Intelligence คือการ หาข่าวนะฮะ S ก็คือ Surveillance คือการสอดแนมและ R เนี่ยคือ Reconnaissance ใช้ได้ทั้งในสงครามที่ ตะวันออกกลาง หรือว่าที่ไหนก็ได้ทั่วโลก หรือว่าแม้แต่การดูแลชายแดนของอเมริกาเอง เอ็ม คิว ไนน์ ก็รับผิดชอบในหน้าที่นี้ครับ และถ้าหากว่าจะบอกว่า โดรนแบบไหน หรือว่า UCAV แบบไหนที่อเมริกาใช้ ในสงครามมาแบบเป็นระบบเป็น workhorse เนี่ยก็คือบอกได้เลยครับว่า เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ครับ